สวัสดีครับผมบาส Be My Guest นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ ตีมิ้ม เราจะพาเพื่อนๆมา ลุยกันต่อเลยนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ครั้งที่แล้วโดนต่อยไป บวมยังไม่หายเลยครับ โอ้โห โดนต่อยครับ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาตีอีกรังกันนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูก่อนนะครับ อ่ารังมันจะอยู่ในนี้นะครับ เราพร้อมแล้วนะครับ เราจะเริ่มทำการตีเลยนะครับ รังนี้ครับ เหมือนจะล้างนะครับ รังนี้ล้างนะครับเพื่อนๆ ล้างครับ รู้สึกว่ามันจะล้าง มีแต่ตัวนะครับ แล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะล้างนะครับ เดี๋ยวลองมาดูดิ มีน้ำหวานหรือเปล่า ไม่มีแล้วครับเพื่อนๆ ล้างนะครับ โอเคนะครับ ใครใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ